หมวกแดงดงครับผม อันนี้ดอกพอเพิ่นครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย เป็นแถวเลยครับนี่ โอ้ นี่อันที่ นี่งามๆเลยครับผม นี่เห็ดเผิ้งไข่ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับ บ่าวทิวก็สิพามาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ ครับ พิกัดมื้อนี้ครับ พิกัดป่าบ้านบกเนาะครับ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ พร้อมแล้วก็ไปเบิ่งนำกันครับ ว่าสิได้บ่ครับ ไปครับ ดอกแรกครับพี่น้อง มันมาเด้อมื้อนี้ เห็ดน่าจะบางแฮงครับนี่ โอ้ย นี่ครับ โงกแดงดงครับผม ดอกเดียวขอล้อเลย เห็ดเผิ้งดำครับผม ถืกฝน เห็ดแดงกอครับ โอ้ย จุ่มๆเลยเนาะ ปุด ครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง หาเบิ่งไปหม่องละดอกแล้วครับมื้อนี้ เห็ดเล็มก็สิประมาณนี้แหละครับ นี่ดอกใหญ่เติบอยู่ หมวกแดงดงครับผม อันนี้ดอกพอเพิ่นครับ ลูกเพิ่นลูกหลาแฮงครับ ครับพี่น้อง นี่ลูกหลา <laughs> หน่อยแฮง โอ้ย นี่ครับ สีงามขนาดครับผม มาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย เป็นแถวเลยครับนี่ โอ้ เบิ่งนี่ครับ แมงเจาะไปแน่นะ โอ้ จักดอกครับ นับเบิ่งเด้อครับ บ่าวทิวสิเก็บแล้วล่ะบัดนี้ ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าถ้าพ้อเป็นหมู่แนวนี้ก็ม่วนอยู่เนาะ เมื่อคืนฝนก็ตกครับ เห็ดก็น่าจะเปื้อนจักหน่อย โอ้ย นึกว่าสิบ่มาแล้ว มาปลุกไว้เมื่อวานบ่ยังเลยครับพี่น้อง <laughs> เหลือใจแฮง โอ้ อันนี้ถืกเหยียบบ่นี่ ใครแน่มาหมานหมู่ใหม่ครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้ว เบิดแล้วครับพี่น้อง หุมนี่ ออกเรียงแถวงามขนาดครับ นี่งามๆเลยครับผม แดงดงอีกแล้วครับ ปกติมันสิออกหลายเด้ครับพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ทันพ้อหมู่ใหญ่เนาะเห็ดตัวนี้ พี่น้องครับ ดอกแบบใหญ่ ผุ่นดอกหนึ่งครับผม อยู่ริมฮ่องเลยครับตัวนี้ เปิดขา อุ้ย สองดอกนี่ บานแล้วครับ อุ้ย ขากรอบแฮง ปาด เอาไปแกง เอาไปแกง โอ้ย ตัวนี้เฒ่าจนเปื่อยแล้ว ตัวนี้เหลือแต่ขาครับพี่น้อง ให้มันเกิดอยู่นี่อีกเนาะ บ่แม่นข้าวดงเด้ครับนี่ เห็ดเผิ้งข้าวจี่ครับผม โอ้ ครับพี่น้อง บานเบิดแล้ว หมู่นี่ ขายาวดีแฮงครับ เดี๋ยวเก็บก่อนจั่งไปหักทีหลัง นั่น นี่ อู้ สีเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง หมู่หน่อยหนึ่ง เผิ้ง เห็ดระโงกแดงดง ดอกใหญ่กว่าหมู่เลยนี่ รอบก่อนบานครับอยู่นี่ แสดงว่าซุมเห็ดระโงกเหลืองนี่สิค่อยๆจางลงแล้วครับ คันตัวนี้ออกครับ โอ้ สีงามแฮง เผิ้งแดงคามครับ อุ้ย ขาแบบใหญ่ อุ้ย สองดอกครับผม งามแฮงครับ เผิ้งขาวดงครับ อู้ย ขาสั้นแฮง นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งกำลังได้ส่ำนี่ เห็ดระโงกก็ได้ส่ำนี่แล้วครับมื้อนี้ ทันได้หลายปานใด ก็ไปลุ้นนำกันเรื่อยๆ แล้วครับมื้อนี้ ไปครับ นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่ง นี่ไข่หนึ่ง อุ้ย ฟังเสียงพี่น้อง อู้นะ ขาอยู่ในดิน บ่ได้จิ้มเอาครับ อุ้ย ดอกแบบใหญ่หนึ่งครับผม อุ้ย พูด ปอกขาอยู่ในดิน เห็ดเผิ้งไข่ครับผม ปกไว้ ปกไว้ บานแล้วครับ จุ่มหนึ่งครับผม หมวกแดงดงสีงามคักขนาดครับ ครับพี่น้อง อยากบานแล้วละหมู่นี่ หมู่ไข่อยู่ในดินพุ้นครับ บ่ยอมโผล่ขึ้นมาเลยเนาะ ขาเน่าแล้ว เห็ดแดงน้อยครับผม สีงามขนาด เผิ้งไข่ครับ ดอกเดียวครับผม โอ้ ขึ้นยากแฮง ป๊าด ปอกขาอยู่ในดินอีก กับไข่หน่อยนึง เห็ดเผิ้งไข่ครับ โอ้ย จูมแบบใหญ่ครับ แดงกอ โอ้ย งามแฮง เอาละครับพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ เกือบเต็มตาครับพี่น้อง เห็ดก็เริ่มวายแล้วครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้ แต่ว่าหมานบ่แฮงปานใดเนาะ ก็ไปพ้อหมู่ใหญ่อยู่หมู่เดียวครับผม นอกนั้นก็อ้อเจาะแอะแจ๊ะไปครับ ก็สิเป็นเห็ดรวมๆ ล่ะครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงกคือเก่าเนาะ ถือว่าหมานคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังได๋ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ ฝนก็สิตกแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ